สวัสดีทุกคนวันนี้จะรีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ Sunshine Dairy นะครับ นมโคแท้ไขมัน สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เขียนข้างล่างนะครับ Chiangmai fresh milk ขอขิงกันนิดนึงนะครับพี่เรียนจบเชียงใหม่นะครับ ดังนั้นนะครับเรารู้นะครับว่าเฮ้ยรสชาตินมโคของเชียงใหม่เป็นยังไงนะครับ คือถ้าเกิดใครอ่ะไปนะครับเชียงใหม่เราจะรู้นะครับสิ่งหนึ่งที่เขามีเยอะมากคืออะไรครับเฮ้ยร้านขายนมนะเช้าช่วงเย็นเพราะอะไรครับ คือไม่ไม่อยากจะขิงจังหวัดอื่นนะเฮ้ยแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ นมของเชียงใหม่อ่ะมันให้รสชาติดีกว่าจังหวัดอื่นนะครับ จริงๆนะครับ จริงๆ อยากให้ลองไปชิมนะครับ ในเครื่องหมายดอกจันนะครับ ฟาร์มที่อร่อยนะครับ มันก็จะมีฟาร์มของมันด้วย แล้วตรงนี้นะครับก็เขียนไว้ด้วยนะครับว่า ยิ่งปริมาณไขมันนมมากเท่าไหร่ความเข้มข้นของน้ำมันโคก็ยิ่งมากนะครับ แล้วก็จะอร่อยกลมกล่อมเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีด้วยนะครับกับเครื่องหมายนะครับผลิตภัณฑ์ทางเลือกสุขภาพนะครับ นั่นก็คืออะไรที่มันเป็นมีน้ำตาลน้อยแล้วก็โซเดียมน้อยนะครับ ก็จะหมายเครื่องหมายนี้มานะครับ โอเคครับมาชิมกันเลยดีกว่านะครับ กับตัวนี้จ้านะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้วนๆเลย เทไปก่อนจ้าเทไปก่อน สีก็เหมือนน้ำนมโคทั่วไปนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือ ไม่อยากจะขิงอ่ะแต่เชียงใหม่เขาอร่อยกว่าเจ้าอื่นจริงๆนะ โอเคนี่จ้าก็สีมันนมทั่วไปนะครับ คราวนี้ก็ โอเคครับ เฮ้ยค่อนข้างทำได้ดีนะ คือกลิ่นใกล้เคียงนมสดเลยกลิ่นถือว่าดีมากนะครับ โอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ตรงๆนะ ตัวนี้นะครับ คือกระบวนการทำได้ดีมากอ่ะคือรู้สึกถึงความเป็นนมสดมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีความ อร่อยอ่ะแต่ถามว่าพูดตรงๆนะ ถ้าเทียบกับความมันนะ อันนี้พูดตรงๆเลยกับ ซี พี Magic ซี พี Magic จะมีความมันมากกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีความมันอะไรเนาะ ซี พี Magic สีน้ำเงินนะจ๊ะสีน้ำเงินไปดูนะจ๊ะ มันจะมีความมันน้อยกว่า ซี พี Magic อ่ะแต่ตัวเนี้ยกลับทำรสชาติความรู้สึกของความสดของนมโคได้มากกว่า ก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ทำรสชาติความสดของนมโคได้ค่อนข้างที่จะดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดใครเคยกินนมโคสดแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะมีความสดเฉพาะตัวออกมา ซึ่งเจ้านี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความมันน่ะ ก็ ถ้าเทียบกับ ซี พี Magic นะ สีน้ำเงินน่ะไอ้นั่นมันกว่า แต่กลิ่นรสชาติความสดเขาจะน้อยกว่า แต่ตัวนี้กลิ่นความสดมากกว่าแต่รสชาติความมันน้อยกว่านะครับ แล้วก็ ในฐานะที่เคยอยู่เชียงใหม่นะ อยู่เชียงใหม่มาหลายปีนะ เพราะพี่เขาจบเชียงใหม่ก็ ถือว่าใช้ได้ยังไม่ใช่เจ้าที่อร่อยแบบเด่นชัดนะครับ เชียงใหม่มันมีเจ้าที่อร่อยแบบเด่นชัดด้วยนะครับ ในฐานะที่คนเคยมาอยู่มาก่อนนะครับ แต่ว่าเจ้านี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าที่มาตรฐานสูงในระดับหนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่ใช่อร่อยที่สุดของเชียงใหม่แน่นอน โอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ